สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับที่กำลังชม ช่องรถตู้กิตติวัฒน์พารวยครับ วันนี้ผมพา FC มาดูรถหัวจรวดนะครับ ปี 2003 คันนี้เครื่องเป็นเครื่องเบนซินนะครับ บวกแก๊ส นะครับ LPG นะครับ ราคา 108,000 บาทนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ทะเบียนฮอนฮูกสบฤษีครับ 3611 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เครื่อง 2J นะครับ ขายกันถูกๆเลยนะครับ ราคา 108,000 บาท ปี 2003 นะครับท่านผู้ชม เป็นเครื่องเบนซินนะครับ บวก แก๊สนะครับ ติดแก๊สด้วยตัวนี้ LPG มาดูสภาพด้านนอกครับอ๋อสภาพด้านนอกก็ดูสวยงามเลยนะครับผมสี ไม่มีซีดเลยนะครับ สภาพคอนโซลภายในก็ดูสวยงามนะครับ นี่พวงมาลัย power นะครับ แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่อง 2J เนาะ นะครับ เบาะ โอ้ เป็นเบาะ custom สวยงามเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้านี่แปลงมาจาก แปลงกระจกไฟฟ้านะครับ เป็น กระจกแบบ custom นะครับ แปลงมานะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับทรงญี่ปุ่นนะครับ ภายในครับเป็นภายใน VIP นะครับ แต่ง VIP นะครับท่านผู้ชม นะฮะภายในแต่ง VIP นะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ภายใน VIP ภายในสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม เบาะนะครับ ตอนนี้เบาะเราถอดเบาะไว้อยู่นะครับผม เบาะมีนะครับ เบาะมีนะครับ เบาะแถมให้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เบาะมีอยู่นะครับ ด้านในก็ภายใน VIP สวยนะครับท่านผู้ชมครับ โทรก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้นะครับ โทรก่อนได้ก่อน จองก่อนได้ก่อนนะครับ ถือว่า รถสวยมากเลยนะครับ น่าใช้งานนะ น่าใช้งานนะครับ มีแก๊สด้วยคันนี้ติดแก๊สด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยขับสบายนะครับ ท่านใดที่อยากได้รถ หัวจรวดเกียร์ออโต้มาดูคันนี้ได้เลยนะครับ แม็กนะครับ แม็กเก่าแต่ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ มีด้านหลังนะครับอุบนิดนึงนะครับนี่ นิดๆหน่อยๆเนาะไม่เป็นไรนะครับ แต่สภาพตัวรถก็ดูดีครับสวยงามท่านผู้ชม นะครับ อย่าลืมท่านใดอยากได้คันนี้นะครับ 098-518-6039 นะครับ พร้อมรับสายทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ วันนี้ ออกไฟท้ายแตกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ท่านใดที่รับชมนะครับ แล้วก็ติดตามของเรา นะครับ ซื้อรถตู้ที่นี่ รวยๆเฮงๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลา FC ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ